ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพิเศษ ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ 2 สิงหาคม 2568 แนวทางคืนนี้วิ่งรูด 1 กับ 4 เจาะ 10 12 เน้น 15 18 เจาะ 40 45 เน้น 41 และ 48 ชุด 3 ตัว 814 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ